เมื่อคืนเชื่อไหมว่าเมื่อคืนไอ้หมูไม่ได้อะไรไปเลยนะ ไอ้หมูอุตส่าห์เป็นหน่วยกล้าตายมานะ ใครจับไตได้บ้างว่าเมื่อคืนน่ะ อิทธิพงศ์คือไอ้หมูนั่นเอง ขณะที่ทุกคนกำลังสนใจว่าวันที่ 13 สิงหาที่จะถึงเนี้ย นะ กำลังที่จะวิเคราะห์คดีน้องชมพู่หรือฟื้นคดีน้องชมพู่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะกระตุ้นทุกคนให้มามีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นอะไรๆเกี่ยวกับคดีด้วยกัน พี่คนชาวบ้านพี่ไฮโซกะหวัดดีค่ะ ใช่ไหม แต่มันมีไอ้คนหนึ่งที่จะเอาแต่แปลงหวายจะเอาแต่สวนหวายแหละ อะไรจะซื้อขายอะไรจะสวมสิทธิ์อะไรจะบุกรุก คิดเหมือนกันไหมคะ นะ คิดเหมือนกันไหม พี่รสา คนอื่นเขามุ่งคดีน้องชมพู่วันที่ 13 ที่จะถึงเนี้ย นะ ศาลจะพิพากษาศาลอุทธรณ์จะพิพากษาแล้ว นะรอบสองแล้ว คนอื่นเขากำลังตื่นเต้นกับวันที่ 13 สิงหา แต่มันจะมีไอ้คนเนี้ย ที่จะเอาแต่สวนหวายจะเอาแต่สวนหวายอย่างเดียว
ฮะมึงเป็นอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ใช่ป่ะ ดิ้นอะไรกันนักกันหนาอิจฉาใช่ไหมบารมีของพวกมึงไม่ถึงใช่ไหม ฮะ
มีคนปล่อยข่าวว่าศาลจะเลื่อนนะตราบใดที่แม่สายังไม่ได้รับหนังสือยังไม่รับการติดต่อนะอย่าเพิ่งไป ตกใจอย่าเพิ่งไปเชื่อค่ะอย่าไปเชื่อนะ หนังสือเพิ่งมาถึงแม่สา 2-3 วันเองอาทิตย์หนึ่งได้ยังคะหนังสือเพิ่งมาถึงแม่สาวันไหนนะ และจะมาปล่อยข่าวว่าศาลจะเลื่อนได้ยังไงศาลนะไม่ใช่เพื่อนเล่นตัดสินใจแล้วอ่ะถ้าอย่างน้อยจะมีการเปลี่ยนแปลงก็นู่นแหละค่ะต้นเดือนสิงหานู่นแหละถ้าจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะแล้วคดีน้องชมพู่ศาลชั้นต้นกำหนดวันอ่านคำพิพากษาแล้วเลื่อนใช่ไหมคะกว่าจะรู้ว่าเลื่อนเนี่ยต้องผ่านไปเป็นเดือน นะ กว่าจะรู้ว่าเลื่อนก็ผ่านไปเป็นเดือนเนี่ยเราเพิ่งได้รับหนังสือแค่ไม่กี่วันวันที่10วันที่20หรือ21เนี่ยนะคะ นะอย่าไปเชื่อค่ะ นะถ้าศาลไม่มีความน่าเชื่อถือถ้าพูดแล้วลบถ้าพิมพ์แล้วลบหรืออะไรแบบนี้นะเพิ่งส่งหนังสือมาเองแล้วจะมาเลื่อนอะไรยังไงทำไมนะแล้วจะมาเลื่อนทำไม แล้วกว่าท่านจะเลื่อนท่านก็ต้องมีเหตุผลซึ่งก็ต้องรวบรวม เหตุผลหลายๆอย่างเพื่อที่จะให้ทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลยเข้าใจ ว่าเลื่อนทำไมมีเหตุผลอะไรไม่ใช่แบบพิมพ์หนังสือออกมาแล้ววันสองวันก็จะมาประกาศเลื่อนละไม่ใช่หรอกค่ะนะไม่ใช่หรอก ถ้าจะเลื่อนจริงๆอย่างน้อยแม่สาคิดว่าต้องมี1 เดือนนะเดือนกรกฎายังมาไม่ถึงเลยสิงหาอีกล่ะ เพิ่งพิมพ์หนังสือส่งมาแบบได้จะมาบอกว่าเลื่อนไม่มีนะตราบใดที่ยังไม่มีหนังสือมายืนยัน <laughs> สงสัยจำเลยจะป่วยหนัก ก็อาจจะเป็นไปได้ปัญหาสุขภาพมันเป็น เรื่องธรรมดาของชีวิตค่ะ ความตรอมใจความเครียดความอะไรมันมีได้หมดนะพี่มันเป็นไปได้หมดนั่นแหละค่ะ อันนี้ไม่ใช่ว่าเราไปใส่ความหรือว่าไปสาปแช่งอะไรเขานะ มันเกิดขึ้นได้คนเรามีความเครียดนะมันก็จะเป็นไปได้ค่ะ พี่น้อยหวัดดีค่ะหวัดดีทุกๆคนค่ะ นั่นแหละ ในขณะที่ทุกคนกำลังสนใจเรื่อง คดีน้องชมพู่อ่ะ แต่มันก็มีอยู่ไอ้หมูแหละที่คอยถามแต่คดีสวนหวายนะ พยายามที่จะจับประเด็นที่ จะให้แม่สาตอบแล้วก็จับประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายไอ้บ้า <laughs> ไม่ชนะกูหรอก <laughs> คำถามแบบนั้นก็มีแต่ไอ้อ่างคนเดียวนั่นแหละที่มันพูดอยู่น้องวิน นะ คำถามแบบนั้นก็มีแต่มันนั่นแหละระดับสมองอย่างนั้นนะกับไอ้ไหล ไม่มีใครหรอกนะ เอาชื่อจริงมาเลยก็ได้ เอาชื่อจริงมาเลยก็ได้ไม่ต้องกลัวหรอก แต่คงจะอึดอัดน่าดูที่ต้องพูดครับครับ <laughs> ใช่ไหมน้องวิน มันคงอึดอัดน่าดูที่มันต้องพูดครับ มันต้องทำตัวแบบไม่ให้เหมือนไม่ให้จับได้ว่าเป็นมันนะ ใครจะไปตรงไหนใครจะไปอะไรกูจะเอาสวนหวายอย่างเดียว มุ่งจะเอาตรงนี้ให้ชนะอีดำอย่างเดียวบอกเลยไม่มีทางชนะหรอกค่ะ พี่รุ่งหวัดดีค่ะ พี่นิวหวัดดีค่ะ เพราะว่าเรายืนอยู่กับข้อเท็จจริงอ่ะยืนอยู่กับความเป็นจริงอ่ะนะคะ อะไรจริงเราก็พูดอ่ะนะไปปลูกไหมปลูกแล้วก็พูดไปตามปลูกอ่ะ ถ้าท่านบอกว่าปลูกแล้วผิดนะไปสวมสิทธิ์คนอื่นนะผิดก็คือผิดค่ะเราไม่รู้เราก็ปลูกอ่ะแล้วก็ยอมรับไปในส่วนที่เราทำ ค่ะพี่สุภัทราใช่เราเชื่อในเอกสารที่เราได้รับอย่าไปเป๋นะ ถ้าจะเปลี่ยนจริงๆก็ต้องรอแม่สาก่อนแม่สาต้องได้รับเอกสารค่ะนะถ้าจะมีวันเปลี่ยนวันอ่านคำพิพากษาจริงๆพี่เตกอดกอดครับ ถ้าจะมีเปลี่ยนวันอ่านคำพิพากษาจริงๆแม่สาต้องรู้ก่อนใครเพื่อนค่ะนะแม่สากับตัวจำเลยจะต้องรู้ก่อนใครเพื่อนเพราะว่าจะมีหนังสือมาที่เราสองคนสองฝั่งเลย นะ พี่เตเมื่อคืนน่ะ เมื่อคืนไอ อิทธิอะไรนั่นน่ะมันเป็นอิทธิอูดพี่มันเป็นนั่นแหละมันเป็นไอหมู มันอุตส่าห์มาถามน้องมันจะหลอกเอาเรื่องขายซื้อที่อ่ะ <laughs> แต่คำถามมันดันเป็นคำถามประถมนะ มันก็เลยไม่ได้กินคงจะเจ็บใจน่าดูที่ทำอะไรไม่ได้ซ้ำยังต้องบาดเจ็บกลับไป <laughs> มีอยู่คนเดียวนั่นแหละที่มุ่งมั่นจะเอาชนะเรื่องสวนหวายกับไอ้นั่นน่ะไอ้ดินแดงน่ะมีอยู่สองคนไอ้ดินแดงกับไอ้หมูนั่นแหละ ที่มันจะเอาเรื่องสวนหวายให้ได้สวนหวายจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้นะงอแงงี่เง่าจริงๆ พี่คำปุ่นสวัสดีค่ะ ไหนพี่ฮานอยมาเหรอคะน้องทำไมน้องยังไม่เห็นนะพี่ปอ ป้าตุ๊กสวัสดีค่ะ หนูต้องอ่านว่าอะไรนะ Holy Spirit เหรอคะหนูอ่านถูกไหมสวัสดีค่ะพี่นกสวัสดีค่ะ <laughs> นะพี่นกนะ มาให้เราเล่นเราก็เล่นไป หวัดลงคอนะคะพี่ไฮโซกะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่รักษาสุขภาพกันด้วยนะ ใครไปตกเป็นจำเลยก็ต้องเครียดเหมือนกันทุกคนนั่นแหละพี่มาสาสวัสดีค่ะ ใครตกเป็นจำเลยก็ต้องเครียดเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใกล้วันแล้วเขาจะเจ็บจะป่วยไม่สาว่าเป็นไปได้นะเพราะว่าความเครียดมันเครียดรุนแรง มันพยายามจะมาเอาชนะน้องเลยค่ะพยายามจะให้น้องตอบประมาณว่าเรื่องซื้อขายจะจ่ายเงินกัน พี่ฮานอยสวัสดีค่ะเอาภาพมันกระตุกอะทำไมภาพกระตุกล่ะ ภาพกระตุกจังกระตุกไหมคะแม่สาเห็นภาพกระตุก ร้อนเหรอไอ้เครื่องนี้นี่เอาใจยากมากนะโทรศัพท์เครื่องนี้เอาใจยากมาก ร้อนนิดร้อนหน่อยก็ไม่ได้นะ กระตุกเก่งจังเลย จะพยายามไม่ขยับตัวกระพริบตายังค้างๆเลย พี่อนุรักษ์ทำไมน้องดูตัวเองแล้วมันกระตุกอ่ะ <laughs> จริงๆนะน้องวินไม่สาดูตัวเองแล้วกระตุกขนาดกระพริบตายังค้างเลย อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วถามว่าแม่สาไปตื่นเต้นกับการที่ต้องเลื่อนไปเสียใจกับการต้องเลื่อนไหมไม่นะคะแม่สาไม่ได้ไปตื่นเต้นแม่สาไม่ได้ไปเครียดว่าศาลเลื่อนศาลอะไรเพราะว่าแม่สาทำใจไว้แล้ว แม่สาผ่านจุดที่เสียใจโคตรๆมาแล้ว2 ครั้งนะคะเพราะฉะนั้นที่เหลือจะมีแต่ความเป็นผู้ใหญ่เอาจริงๆเรื่องคดีน้องชมพู่นะคะพี่อัมพรโอเคค่ะหายกระตุกแล้วหายแล้วหายแล้ว มันร้อนอ่ะหนูปัดลงไปใส่ปัดแอร์ให้ก็เลยเย็นละพี่น้ำฝน พี่แนนไม่กระตุกโอเคค่ะ พี่เตน้องผ่านจุดที่โคตรเสียใจมาแล้ว2 ครั้งแล้วเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ครั้งแรกก็คือครั้งที่ พบว่าลูกเสียใช่ไหมคะพบว่าลูกเสียชีวิตอ่ะครั้งแรกเป็นครั้งที่หนักมากแล้วครั้งที่2หนักตอนไหนรู้ไหมหนักตอนที่คัดค้านประกันตัวไม่สำเร็จนะ ตอนนั้นแม่สายังอ่อนมาก กับเรื่องราวคดีนะคะการสู้ ในโซเชียลการสู้ในโลกเขาเรียกว่าอะไรนะโลกเสมือนเหรอคะแม่ยานพาพูดว่าอะไรนะโลกอันนี้คือโลกเสมือนการต่อสู้การใช้ชีวิตในโลกเสมือนอันนี้แม่สายังอ่อนมากแล้วก็ยังสู้กับ อารมณ์ตัวเองไม่ได้ ยังสู้กับจิตใจตัวเองไม่ได้ยังเอาชนะใจตัวเองไม่ได้ ก็เลยแพ้ไปในตอนที่คัดค้านประกันตัวไม่สำเร็จนะ ตอนที่คัดค้านประกันตัวไม่สำเร็จแม่สาบอกเลยว่าแม่สาคาดหวังมาก เพราะว่าชีวิตเด็กคนหนึ่งที่ต้องตายไปอ่ะแล้วจับคนนี้เป็นคนร้ายศาลจะต้องสั่งขังในใจเราหวังอย่างนั้นนะคะทีนี้พอไม่ได้ดั่งใจเป็นยังไงคะผิดหวังอย่างรุนแรงผิดหวังโคตรๆอ่ะนะตอนนั้นคือผิดหวังมากๆเลยเดินออกมาเดินอยู่ตรงระเบียงในศาลนะคะกว่าจะลงจากชั้น2ลงมาขึ้น อะไรที่แบบ กั้นทุกสิ่งทุกอย่างไว้ภายในกลืนลงกลืนลงกลืนน้ำตาลงไปข้างในนะเพื่อที่จะเอาตัวเราออกไป ประตูศาลแล้วก็ไปขึ้นรถที่จอดอยู่ตรง สถานีตำรวจภูธรจังหวัดที่ภูธรจังหวัดนะคะ ตอนนั้นเครียดมาก ตอนนั้นป้าดอนเขาไม่รู้ว่าแม่สาเป็นคนแบบไหนนะเขาไม่รู้ว่าเราเป็นคนที่เป็นแบบไหนตอนนั้นคืออยากอยู่เงียบๆอยากอยู่คนเดียวอยากหลบหน้าผู้คนเอาจริงๆนะบอกตามตรงว่าตอนนั้นไม่อยากเจอหน้าใครเลย ได้แต่เดินออกมาตรงระเบียงกับอนามัยแล้วก็ แม่แบมพ่อแบมนะคะเราก็เดิน ตรงระเบียงเดินออกมาแล้วก็ลงบันไดนะเงียบกริบ พวกเราเงียบกริบเงียบคือเก็บความรู้สึกกันทุกคนแล้วมองไปที่ข้างนอกมองไปที่หน้าประตูนะนักข่าวเต็มเลยนะนักข่าวเต็มอยู่ตรงหน้าศาลแล้วคือปิดทางหมดเลยพี่หนึ่งหวัดดีค่ะ ในใจมันมีหลายอารมณ์มันมีหลายความรู้สึกมากๆนะหลายความรู้สึกมากๆนะ คือเรารู้แหละว่าเราต้องไปเจอนักข่าวพวกนั้นแล้วก็เจอรุมเจอล้อมจนไปต่อไม่ได้เจอแน่ๆแล้วรถเราไม่ได้จอดอยู่ในศาลเราจะทำยังไงดีตอนนั้นก็คือสมอง คิดไม่ออกว่าจริงๆแล้วเราขอให้ตำรวจเข้ามาเอากุญแจรถเราและเอารถเราเข้ามารับเราแล้วออกไปข้างนอกได้ขอให้ตำรวจ ดูแลเราได้ขอให้ตำรวจคุ้มครองเราได้แต่ว่าตอนนั้นมันคิดไม่ออกอะสมองตื้อสมองตันไปหมดเพราะว่าเราไม่ได้จอดรถในรั้วศาลใช่ไหมคะเราไม่สามารถที่จะขึ้นรถแล้วก็ ออกไปอย่างปลอดภัย พี่ป้อเก็บคนเนี่ยชื่อโตเหรอชื่ออะไรเนี่ยคะเก็บเลย ไม่มีประโยชน์นะคะนะแล้วทีนี้ เราแม่สาตอนนั้นแม่สาก็พิมพ์โทรศัพท์ตอนที่เดินออกจะไปออกประตูรถนะก็พิมพ์ให้เพื่อน มาชวนป้าดอนไปหน่อยมาชวนป้าดอนไปขึ้นรถด้วยหน่อยคือรถมี เพื่อนหลายคันนะคะทีนี้ก็เราก็พิมพ์ให้เพื่อนมาชวนป้าดอนไปแต่ด้วยป้าดอนด้วยความที่ว่าแกก็อยากจะอยู่กับพวกเราไปไหนก็ไปด้วยกันตายก็ตายด้วยกันป้าดอนน่ารักมากนะคะทุกคนนะ ป้าไม่ไปขึ้นรถกับคนอื่น มาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันตายก็ตายด้วยกันป้าดอนนะครูดาหวัดดีค่ะตอนนั้นก็คือในใจอยากบอกว่าป้าดอนขออยู่ส่วนตัวเถอะเพราะว่าแม่สาไม่ค่อยอยากจะแสดงความรู้สึกอ่อนแอให้ใครเห็นเท่าไหร่ไม่เคยนะคะและทีนี้ก็พิมพ์ให้เพื่อนอะมาเอาป้าดอนไปทีมาเอาป้าดอนไปที แล้วป้าดอนก็ตอบนะป้าดอนก็ไม่ ป้าจะไปด้วยตายก็ตายด้วยกันอยู่ก็อยู่ด้วยกันตายก็ตายด้วยกันแต่ในใจเราคือมันไม่ใช่อ่ะขอเวลาส่วนตัวหนูขอหนูอยู่ส่วนตัวหน่อยอะไรแบบนี้แต่ทีนี้ก็จำเป็นก็ให้ป้าดอนขึ้นรถด้วยกว่าจะไปถึงร้านอาหารนะคะทุกคนแบบสงบนิ่งมากนิ่งกิ๊บ <laughs> ไม่ได้ยินแม้แต่เสียงหายใจนะแม่สานิ่งจนแบบ ตานี่ลูกตานี่ถ้ามันออกมาได้น่าจะออกมาแล้วลูกตาคือแบบทุกสิ่งทุกอย่างกลืนลงกลืนลงกลืนลง แกห่วงเลยค่ะแต่แกไม่เข้าใจเราว่า แม่สาด้วยความที่ว่าเราไม่เคยแสดงความอ่อนแอเราไม่เคย ระบายอะไรออกมาใช่ไหมคะเราก็นิ่งได้แต่กลืนน้ำตาลงไปข้างในกลืนน้ำตาลงไปข้างในคือพอจอดรถได้ไปถึงร้านอาหารจอดรถเราก็บอกทุกคนลงไปก่อนเถอะไปลงไปก่อน เลยแล้วเราบอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ในร้านอาหารข้างในไปตรงนั้นทีนี้พอเขาลงไปแล้วก็ปล่อยเต็มที่เลยนะ นั่นแหละค่ะ ตอนนั้นเป็นอะไรที่สุดมากๆเป็นอะไรที่มากๆอ่ะ น้ำตาไหลไม่หยุดอ่ะเบรกไม่อยู่จนมีคนมาตามในรถน่ะพอมีคนมาตามในรถมันไม่อยู่แล้วเราไม่อยากให้ใครเห็นเราสภาพนั้นไง นะไม่ใช่ร้องไห้ไม่เป็นหรอกค่ะเป็นนะแต่ว่า แค่นั้นเองมากๆเลยตอนนั้นคือมากๆเลยแล้วก็พอหลังจากวันนั้นประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ตั้งสติใหม่แล้วก็ไม่รอคอยอะไรที่เราคาดหวังจากตัวเราเองนะ คือตอนนั้นน่ะพอเรารอให้จับคนร้ายได้ใช่ไหมคะพอจับคนร้ายได้เราก็จะคาดหวังนะเราก็จะคาดหวังตอนนั้นคาดหวังว่า คดีแบบนี้คดีเด็กตายขนาดนี้น่าจะนะศาลน่าจะไม่ให้ประกันตัวแล้วเราคัดค้านประกันตัว แล้วเราคัดค้านประกันตัว ทีนี้คัดค้านประกันตัวไม่สำเร็จแล้วเสียใจมากเลยผิดหวังมากๆผิดหวังมากๆคือมันเป็นเหมือนเด็กที่เริ่มต้นน่ะนะเหมือนเด็กที่กำลังเริ่มต้นการใช้ชีวิตอยู่ในสื่ออยู่ในอะไรพวกนี้ เสียใจมากๆเลยตอนนั้นผิดหวัง ผิดหวังแหง คือไม่สามารถที่จะเบรกน้ำตาได้เลย <laughs> อัดอั้นมากไม่สามารถที่จะเบรกน้ำตาได้เลย